ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Palm Bicycle Channel ครับ หลายๆ คนก็รอคอยให้ผมรีวิวรุ่นนี้นะสำหรับตัว Pinarello ตัวใหม่ล่าสุดที่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ตัวท็อปๆของเขาก็คือตัว Pinarello Z เก้า Sprint ตัวนี้โฉมใหม่แตกต่างยังไง หลายๆ คนก็รอคอยให้ทรง Semi Aero เข้ามานะครับผมตัวนี้จะเป็น Semi Aero เรียบร้อยแล้ว เป็น All in One คุณจะปั่นเร็วๆ แบบแนว Aero ก็ได้นะครับ คุณจะขึ้นเขาคุณจะท่องเที่ยวคันนี้บอกไว้เลยว่าจบ โอเค เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวกันว่าตัว Pinarello Z เก้า Sprint ตัวใหม่ล่าสุดจะได้อะไรไปบ้าง มีกี่ออปชันให้เลือก มีกี่สีให้เลือก ตารางไซส์ของคุณเป็นยังไง คลิปนี้ตอบคำถามของคุณทั้งหมดครับ โอเคครับ พูดถึงตัวแบรนด์ Pinarello นะครับผมก็จะมีอยู่หลายชุด อย่างเช่นตัว Z เก้า Spider เนี่ยก็ฮือฮากันมากนะครับผม เจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็ขายหมดแล้ว ขายหมดเร็วมากด้วย แล้วก็ตัว Pinarello Z เก้า Pro นะครับผมที่เป็นระดับการแข่งขันที่ขายแต่เฟรมเซตอย่างเดียว ก็เป็น pre-order กันไปเรื่อยๆ ประมาณ สอง เดือน ตอนนี้มาเรียบร้อยนะครับผมสำหรับตัว Pinarello Sprint ที่เป็นตัวใหม่ สองพันยี่สิบสี่ เปิดตัวกันไปที่เป็นทรง Semi Aero แบบนี้ ถือว่าสวยงามมากๆ เม็ดสีทุกอย่าง การลงตัวของมันถือว่าสวยงามนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวตั้งแต่ข้างล่างสุดยันข้างบนสุดนะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับไปที่เวิร์กช็อปไปชั่งน้ำหนักกันนะครับผม เริ่มต้นกันที่ยางครับ ยางตัวนี้ที่จะได้ไปก็จะเป็นของ Schwalbe นะได้ยางดีแล้วนะ เป็นของ Schwalbe นะครับ Lugano สอง จะมีขนาดอยู่ที่ เจ็ดร้อยคูณยี่สิบห้า สามารถปั่นได้แบบ All Terrain นะครับผมไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกหรือถนนแห้ง ยางตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนด้านชุดล้อนะครับผมตัวนี้ผมเลือกออกมารีวิวของตัวประหยัดที่สุดเพราะว่าราคาเพียง สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ชุดล้อตัวนี้จะเป็นอลูมิเนียมนะครับผมของ Force จะมีความสูงของโปรไฟล์ที่เป็นอลูมิเนียมตรงนี้อยู่ที่ สี่สิบ มิลลิเมตร นะครับผมเพราะฉะนั้นมันก็คือแบบ all round คุณสามารถขึ้นเขาได้ปั่นทางเรียบได้นะครับผมสำหรับล้อตัวนี้ หลายคนก็บอกว่าแล้วล้อตัวออปชันที่เป็นล้อคาร์บอนล่ะเป็นยังไง มันก็คุ้มค่าเหมือนกันนะครับผมสำหรับตัว Force Basic Carbon ก็เพิ่มตังค์แค่ หนึ่งหมื่น บาท ตัวล้อคาร์บอนถ้ายังไม่มีก็จัดตัวล้อคาร์บอนไปเลย แต่หลายๆคนก็มีล้อคาร์บอน มีล้อมีแบรนด์อยู่ในใจอยู่แล้วนะครับผมก็ซื้อเป็นตัว complete ที่เป็นล้ออลูแบบนี้ไปก่อน แล้วก็ค่อยไปอัพในอนาคตก็ได้นะครับผมสำหรับตัวล้อ ซึ่งวันนี้ถ้าผมชั่งน้ำหนักไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะเป็น ตัว เลือกที่หนักที่สุดนะครับผมเพราะตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ประหยัดที่สุด สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย เพราะว่าได้ล้ออลูมิเนียมไป ต่อมาคือด้าน groupset นะครับผมด้าน groupset บอกไปก่อนเลยว่าตัวเนี้ยได้เต็มกรุ๊ป Shimano หนึ่งศูนย์ห้า สิบสอง speed ตัวใหม่ที่ชื่อว่าตัว อาร์ เจ็ดหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวเนี้ยผมสังเกตดูนะมันทุกชิ้นนะครับผมจะมีสติ๊กเกอร์คำว่าฮะฮงอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณซื้อตัวนี้ไปคุณสามารถประกันของฮะฮงได้ด้วยเพราะว่าทุกชิ้นตัวนี้เป็นของไทยนะครับผมนำเข้ามาโดยบริษัทฮะฮง Shimano ฮะฮงในประเทศไทยนะครับ และก็บอกไว้ก่อนเลยว่าเต็มกรุ๊ปทุกชิ้นไม่หมกเม็ด shifter นะครับผม Shimano สับจานตีนผีก็จะเป็นตัว Shimano หนึ่งศูนย์ห้า หมดไม่ต้องบอกสเปคนะครับผมเพราะว่าตัว สิบสอง speed มีแค่สเปคเดียวนะครับส่วนตัวจานหน้าก็จะเป็นแบบ compact นะครับผมจะมีขนาดอยู่ที่ ห้าสิบ สามสิบสี่ ขาจานยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับส่วนตัวสเตอร์หลังก็จะเป็นของ Shimano เช่นกันก็จะมีขนาดอยู่ที่ สิบเอ็ด สามสิบสี่ เพราะฉะนั้นไปได้ทุกที่ครับในประเทศไทยอัตราทดหนึ่งต่อหนึ่ง สามสิบสี่ ด้านหน้า สามสิบสี่ ด้านหลังนะครับผมขึ้นเขาสูงได้แม้กระทั่งโซ่โซ่ตัวนี้ก็ได้ของ Shimano มาเช่นกันถือว่าคุ้มมากๆเลย groupset เฉยๆตัวนี้แบ่งขายอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับต่อมาคือด้านเฟรมครับด้านเฟรมตัวนี้บอกว่าคันเดียวจบหลายๆคนอาจจะมีรถ Aero หนึ่งคันอาจจะมี All Round นะครับหรือว่า Endurance Bike หนึ่งคัน คันนี้คันเดียวจบเพราะว่าเขาเอาสองอย่างมารวมกันแล้วก็คือ Semi Aero Bike นะครับอธิบายง่ายๆนะครับผมผมขอเรียก Semi Aero Bike เพราะว่าด้านหน้าจะออกมาสไตล์ของรถ Aero Bike เลยจะมีตะเกียบที่ใหญ่หนาบึกบึนแบบนี้นะครับผมเอาไว้ตัดลมสไตล์ของรถ Aero Bike มีการพับนะครับผมเนี่ยข้อต่ออะไรต่างๆของมันนะมันจะเก็บลมนะครับตีลมออกไปด้านนอกให้ดีนะครับไม่กินลมตามสไตล์ของ Aero Bike ส่วนด้าน tube มันก็จะใหญ่กว่าด้าน พวกรถ All Round ต่างๆนะครับคล้ายๆใหญ่แต่ว่าไม่ใหญ่กับรถ Aero Bike นะครับ ที่สำคัญเลยอ่ะคำว่า Semi Aero ก็คือตรง seat นะครับผม seat tube ตรงเนี้ยมันจะมีความเล็กกว่า แล้วก็มันไม่ได้เล็กเกินไปแบบว่าสไตล์ของ All Round มันจะใหญ่เหมือน Aero แต่ว่าไม่ใหญ่เท่าแล้วก็มีการเว้าของตัวล้อหลังให้เข้ามาในตัว seat tube แบบนี้ด้วยนะครับถือว่าทันสมัยมากๆเลยเป็นรถที่ เฟรมที่เขา ตามหากันในตอนนี้เพราะว่ามันคันเดียวจบนะครับแล้วมันก็ดูสวยด้วยแต่มีความสบายความสบายมาจากไหนความสบายมาจากตัว Seat Stay ตัวนี้ที่มีความเล็กมีการเคลื่อนไหวของตัวตลอดเวลาทำให้ปั่นสบายปั่นได้ทั้งวันแล้วก็บวกกับตัว Chain Stay ที่มีความใหญ่เห็นไหมครับนี่แหละคือรถแห่งยุคปัจจุบัน สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมเฟรมถือว่าทันสมัยมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นซ่อนสายทั้งหมดตรงนี้นะครับ ดิสเบรก แกนใหญ่นะครับ มีความ stiff ทุกอย่างเข้าถูกพัฒนามาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็บอกว่าตัวคาร์บอนที่เลือกใช้จะมีส่วนผสมของคาร์บอน ที หนึ่งพันหนึ่งร้อย เข้าไปอยู่ทำให้เฟรมตัวนี้มันเบามากๆนะครับ น่าสนใจแล้วก็ราคา ดีมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์ ระดับ high-end ก็คือแบบแค่เสี้ยวเดียวของแบรนด์ high-end แต่ว่าได้หล่อแล้วก็ได้มาตรฐานขนาดนี้สำหรับตัว Pinarello เขาก็มีชื่อเสียงของเขาอยู่แล้วนะครับ ต่อมาคือด้านแฮนด์ครับ ด้านแฮนด์ตัวนี้ก็ออกแบบมาให้เข้ากับตัว Sprint นี่เป็นอย่างดีนะครับ ผมก็จะเป็นแฮนด์ aero แบบแบนๆ จะมีความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ นะครับผมหรือว่า สี่ร้อยมิลลิเมตร แล้วก็จะมีคอแฮนด์ตัวนี้จะเป็น เอ็กซ์ เอส นะครับผมก็จะมีความยาวของคอแฮนด์อยู่ที่ เก้าสิบ แฮนด์ตัวนี้สามารถรองรับ bar fly แบบสอง น็อตสองรูแบบนี้ได้เลยนะครับ ทันสมัยสามารถหาซื้อ bar fly ได้ทั่วไป แล้วก็ใส่กับรุ่นนี้ได้เลยนะครับ ความแข็งของแฮนด์ก็ถือว่า stiff ใช้ได้ดีนะครับผมกดกดกด <laughs> ต่อมานะครับผมก็คือด้านเบาะด้านเบาะตัวนี้ก็ได้ของ t u s e k มานะครับผมก็จะเป็นเบาะที่มีน้ำหนักเบาแล้ว แล้วก็มีร่องอยู่ที่ตรงกลาง ก็จบกันไปนะครับผมสำหรับสิ่งที่ได้มาสำหรับตัว Pinarello Sprint ตัวนี้ในราคา สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ถือว่าคุ้มมาก ๆ เลย ตัวนี้เป็นตัวที่เริ่มต้นประหยัดสุด ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสองพันเก้าร้อย น้ำหนักเท่าไหร่ไปดูกัน เปิดนะครับศูนย์นะนะครับ ไม่ได้โกงตาชั่งไม่ได้โกงน้ำหนัก แล้วก็จักรยานเฉยๆนะครับ ใส่เข้าไป รถอยู่กลางแขวนเรียบร้อย นะครับ จะได้อยู่ที่ แปดจุด แปดหนึ่ง ตัวนี้ตัวถูกสุดครับ เพราะตัวนี้จะเป็นตัวประหยัดได้ล้ออลูนะ และตอนนี้เราจะมาชั่งอีกตัวหนึ่งที่จะได้ล้อที่เป็นตัว basic carbon นะครับผม calibrate อยู่ที่ศูนย์แล้วนะครับผมรถจักรยานต้อง balance ผมก็จะ balance ไว้ ให้มันลอยได้นะครับผม ตัวนี้ที่ชั่งออกมาอยู่ที่ แปดจุดสองหก ต้องขออภัยนะครับผมตัวนี้มีขากระติกเข้าไปด้วย ก็ลดไปอีกนิดนึงประมาณ หก นะครับผมประมาณ แปดจุดหนึ่ง กว่ากว่าตัวนี้เป็น basic carbon ตัวไซส์ S นะครับผม ตัวสีขาวที่ชั่งเมื่อกี้จะเป็น เอ็กซ์ เอส ตัวนี้จะเป็นตัว S ครับ แล้วก็ที่แตกต่างนะครับ ก็คือตัวยางในของตัวนี้จะเป็น จะเป็นแบบเบา จะเป็นยางในเบา นะครับ แต่ตัวอลูจะเป็นยางในทั่วไปครับ แค่นั้นเองที่แตกต่าง ที่เห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นตัวเพิ่มเติมนะครับผมเทคโนโลยีของ Pinarello ก็คือจะมีตีนผีที่เป็น ยู ดี เอช นะครับผมนี่เขียนไว้ตรงนี้เป็น ยู ดี เอช เทคโนโลยี ข้อดีของมันก็คือเขาบอกว่าการ shifting performance จะดีขึ้น แล้วก็การหลบเข้าไปข้างในนะครับ การหลบเข้าไปข้างในแบบนี้ทำให้ พอมีอุบัติเหตุมันก็จะได้ช่วย ลดการที่ตัว drop out จะเบี้ยวได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ข้อดีของ ยู ดี เอช ก็คือมันจะเป็นแบบ universal พูดง่ายๆครับ ถ้าอนาคตเราล้มไปแล้วตรงเนี้ยมันเบี้ยวใช่ไหมครับ เราก็สามารถหาตัว derailleur hanger นะครับ ตัวหางปลาตัวนี้ของ U ที่มันเขียนว่า ยู ดี เอช ทั่วไปได้หมดเลยนะครับ shifting performance ที่ดีขึ้นเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะครับผมสำหรับเทคโนโลยีในตัวใหม่ตัวนี้ แล้วมีอยู่ สาม สีให้คุณเลือกดังนี้ ส่วนด้านตารางไซส์ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมเพราะว่าทางบริษัทโรงงานที่ผลิตเขาก็คำนวณมาอยู่แล้วว่าถ้าคุณสูงประมาณเท่านี้เท่านี้คุณควรจะใช้เท่าไหร่ไปดูกันได้ในตารางครับ ครับผมก็ลากันไปก่อนครับ ขอฝากตัว Pinelli Z เก้า Sprint สองพันยี่สิบสี่ ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับ ผมใหม่ล่าสุดสวยงามจริงๆ คุ้มค่ากับเงินทุกบาทที่คุณลงทุนเพื่อสุขภาพครับ แล้วลากันไปก่อนครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ชวนกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนใครไม่ได้กด subscribe กด subscribe เลยครับ จะได้ไม่พลาดของดีในราคาประหยัดที่ร้านปาล์มไบไซเคิลคัดสรรมาให้คุณเสมอแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ